สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนพี่แป้งชมนะคะลงคลิปนี้ตอนเวลาตีห้านะคะน้องๆซึ่งของจริงๆชิ้นนี้เนี่ยมาตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนแล้วนะคะแต่ map มัน bug นะคะน้องๆเพิ่งจะหาย bug เพื่อตอนเวลาประมาณนี้นั่นเองนะคะและทรงผมทรงนี้นะคะน้องๆจะน่ารักมากๆนะคะเป็นทรงผมฟองสบู่สีม่วงสุดน่ารักไม่มีไม่ได้แล้วและเขาแจกเพียงแค่ สามพัน ชิ้นเท่านั้นนะใส่มาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก่อนที่น้องจะทำของฟรีชิ้นนี้พี่แป้งชมแนะนำให้น้องๆเช็คสต็อกของก่อนนะคะในลิงก์ใต้คลิปพี่นะคะว่าหมดแล้วหรือยังเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันว่าทำยังไงบ้างและเมื่อน้องๆเข้ามานะคะเดินตามลูกศรมาได้เลยค่ะเราเนี่ยจะต้องไปเก็บฟองสบู่นะคะน้องๆซึ่งฟองสบู่เนี่ยให้มาเก็บบนตรงนี้นะคะมันจะมีตัวกิ้งๆวนๆอยู่ตรงนี้นะคะน้องๆให้เรากระโดดนะคะแล้วเราก็จะได้เหมือนฟองสบู่มานะคะด้านซ้ายมือน้องๆเก็บไปสักห้าร้อยก่อนนะคะตอนแรกนะหรือจะเก็บให้ถึงพันหนึ่งก็ได้นะคะแล้วเข้าไปในนี้นะคะน้องจากนั้นพอน้องๆเข้ามาแล้วให้น้องๆเดินไปที่ shop ตรงนี้ได้เลยนะคะตามลูกศรไปก็ได้ค่ะให้น้องเนี่ยซื้อของสักห้าชิ้นก็ได้นะคะชิ้นละร้อยห้าชิ้นนะคะสมมติว่าน้องมีฟองสบู่ห้าร้อยก็ซื้อไปเลยห้าชิ้นนะคะเพราะมันเป็น quest ของเราที่จะต้องซื้อของทั้งหมดห้าชิ้นค่ะพอเราซื้อเสร็จแล้วปั๊บนะ quest อันต่อไปคือน้องๆจะต้องมีสัตว์เลี้ยงนะห้าตัวในการที่น้องจะต้องสุ่มนั่นเองค่ะและการสุ่มคือการที่น้องเนี่ยจะต้องมาเอากุญแจจากคนคนนี้นะคะซึ่งน้องๆจะต้องทำตาม quest ของเขาซึ่งเขาเนี่ยต้องการอะไรบ้างน้องๆก็ดูเฟอร์นิเจอร์อันที่สองกับอันที่สามนะคะอันที่สามคือน้องๆจะต้องวางใกล้กับอันที่สองนั่นเองนะคะอันที่สองเขาบอกเขาต้องการส่วนอันที่สามคือบอกวางใกล้นะคะน้องๆก็ดูว่าเขาเนี่ยต้องการของชิ้นอะไรนะคะแล้วน้องๆก็เดินมาซื้อใน shop ตรงนี้ได้เลยค่ะ shop จะมีเวลา cooldown อยู่นะคะน้องๆว่าเออเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปตามธีมตามธีมอะไรแบบนี้น้องๆก็คอยซื้อไว้นะคะว่าเขาให้เราทำอะไรบ้างสมมติว่าน้องซื้อของครบสองชิ้นให้กดตัว E ตรงนี้ค่ะแล้วกดอันบนนะคะที่เป็นสีฟ้าแล้วจะไปที่ห้องของตัวเองแล้วน้องก็เอาของที่เขาบอกว่าเขาต้องการกับของที่วางใกล้ๆกันมาวางตรงนี้ได้เลยนะคะภายในห้องนั่นเองพอวางเสร็จปั๊บนะคะน้องๆมากดรับ quest ตรงนี้นะคะคือการที่เราส่ง quest แล้วเรียบร้อยนะคะเนี่ยของพี่แป้งชมเนี่ยมัน bug นะคะน้องๆได้ทั้งไข่มุกได้ทั้งกุญแจมาประมาณเกือบยี่สิบกุญแจนะคะถ้าน้องๆทำเสร็จก็จะเป็นแบบพี่แป้งเมื่อกี้นะคะคือเขาจะให้กุญแจเรามาเลยซึ่งเราเนี่ยจะต้องใช้กุญแจนะคะน้องๆในการสุ่มไข่นั่นเองเพราะว่าตู้เนี่ยมันล็อกอยู่นะตู้ซึ่งน้องๆจะต้องใช้ประมาณยี่สิบกว่ากุญแจเลยนะคะเพราะพี่แป้งก็สุ่มเยอะเหมือนกันประมาณสิบห้ากุญแจเลยนะคะกว่าจะได้สัตว์มาทั้งหมดห้าตัวนั่นเองนะคะก็ทำตามที่เขาบอกไปว่าเขาต้องการอะไรให้วางอะไรใกล้อะไรนั่นเองนะคะน้องๆหากฟองสบู่น้องๆหมดด้านบนนะคะซื้อของไม่ได้แล้วให้ออกจากโรงแรมมานะคะแล้วมากระโดดตรงนี้นะที่แป้งชมกระโดดนะเพื่อทำการเก็บฟองสบู่นั่นเองแล้วก็เอาไปซื้อของค่ะซึ่งฟองสบู่เนี่ยที่เราเก็บได้เป็นโบนัสแบบนี้นะคะน้องๆมันจะมีอีเวนต์บอกน้องๆกดจอยมาก็ได้ค่ะเขาจะ warp เรามาเพื่อเก็บฟองสบู่แบบนี้นะคะมันจะมีเวลาบอกอยู่หากเห็นคนกระโดดก็มาเก็บได้เลยและวิธีการสุ่มสัตว์เลี้ยงนะคะน้องๆเดินมาตรงตู้ตรงนี้โดยการที่น้องเนี่ยใช้นะคะกุญแจที่น้องได้มาจากการทำ quest เนี่ยมาขายเรื่อยๆนะคะจนกว่าตัวเองจะมีสัตว์เลี้ยงครบทั้งห้าตัวนะคะถ้าน้องๆนะคะอยากเช็คว่าตัวเองเนี่ยมีสัตว์ครบห้าตัวหรือยังให้กดรูปบ้านนะคะมันจะเปิดกระเป๋าเราขึ้นมาน้องๆก็นับค่ะว่าตัวเองมีสัตว์ครบห้าตัวหรือยังถ้าน้องๆมีแล้วก็เสร็จ quest แล้วเรียบร้อยก็กดด้านบนได้เลยค่ะคำว่า ยู จี ซี ด้านบนนะคะน้องๆหากไม่มีคำนี้ให้เปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยจนกว่าจะมีนั่นเองแล้วก็กด buy item สู่ Robux ได้เลย